ดีปลีเป็นไม้เถาคล้ายพริกไทยเลื้อยพาดพันต้นไม้อื่นค่ะ ลักษณะของดีปลีเป็นไม้เลื้อย ใบรูปไข่ โคนมนปลายแหลม เป็นใบเดี่ยว คล้ายใบย่านางนะคะ แต่ผิวใบจะมันกว่าและบางกว่าเล็กน้อยค่ะ ดอกไม้เป็นรูปทรงกระบอกปลายมน แต่เมื่อแก่จะกลายเป็นผลสีแดงนะคะ ส่วนที่ใช้เป็นเป็นยาคือผลแก่แห้งนะคะ หมอยาจะเรียกว่าดอกดีปลีค่ะ ตัวดอกดีปลีหรือผลนะคะจะมีรสร้อน สรรพคุณ แก้ปัทวีธาตุพิการ ท้องร่วงขับลมในลำไส้ เถารสเผ็ดร้อน สรรพคุณ แก้ปวดฟัน แก้ปวดท้อง แน่นจุกเสียด ท้องขึ้นอืดเฟ้อค่ะ ดีปลีมีสรรพคุณเสมอกับขิง ดอกดีปลีประจำปัทวีธาตุหรือธาตุดินนะคะ ส่วนของดอกดีปลีอยู่ในพิกัดตรีกตุก แต่ส่วนของรากดีปลีอยู่ในพิกัดเสมหะผลค่ะ ดีปลียังอยู่ในพิกัดเบญจกูลนะคะ ซึ่งพระฤาษีที่ชื่อว่าฤาษีปัปพตัง บริโภคซึ่งผลดีปลีและเชื่อว่าระงับซึ่งอชินโรคได้ค่ะ ดอกดีปลียังเป็นตัวยาสำคัญในยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณหลายขนาดด้วยกันค่ะ มียาประสะกะเพรา ยาเหลืองปิดสมุทร ยาหอมอินทจักร ยาประสะไพยาหอมนวโกฏ ยาธาตุบรรจบ ยาประสะการภู ยามันทธาตุ และดีปลียังเป็นตัวยาสำคัญในยาวิสัมพยาใหญ่ มีส่วนน้ำหนักมากที่สุดถึง ห้าสิบสี่ ส่วนด้วยกันค่ะ ดีปลียังใช้ในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อและปวดท้อง แก้อาการคลื่นไส้อาเจียนเกิดจากธาตุไม่ปกติ โดยใช้ผลแก่แห้งหนึ่งกำมือประมาณ สิบถึงสิบห้า ดอกต้มเอาน้ำดื่ม ถ้าไม่มีดอกก็ใช้เถาต้มแทนได้นะคะ และยังแก้อาการไอขับเสมหะโดยใช้ผลแก่แห้งประมาณครึ่งผล ฝนกับน้ำมะนาวแทรกเกลือกวาดคอหรือจิบบ่อยๆค่ะ